พระนม หัตถ์ นมัสการ เอ่ยขึ้นเหนือเสียน ต่างทูบเทียนเงยไหว้ คุณครูเออ เอยขึ้น บูชา
สาธุสิบนิ้ว ขอน้อมไหว้ แต่ครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา ให้แก่ปวงข้าผู้เป็นลูกศิษย์ ด้วยความเคารพ
เอยจัง ขอเขารบคุณ เอยบิดรมารดา ที่ได้เลี้ยงดู เอยลูกมา เออ เอยจนโต ใหญ่ เอยจัง ขอเขารบคุณ เอยพระรัตนตรัย ที่ได้คุ้มครอง ประเทศไทย เออ เอย ให้ร่ม เย็น เอ่ย ขอเชิญเทวาเอ่ยทั่วทุกทิศ ขอเชิญเทวา เอ่ยทั่วทุกทิศ จงมาสิงสถิตเอ่ยใน พิธี เอ่ยข้าพเจ้าจะทำขวัญเอ่ยในงานวันนี้ ข้าพเจ้าจะทำขวัญเอ่ยในงานวันนี้ ขออย่าได้มีเอ่ยซึ่งโพยภัย
เออ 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 ประนมหัตถ์นมัสการประสานเนื้อกล่าวไหวพระไหวเจ้าเป็นมงคลชัย เอ่
เอ่ยเป็นมงคล
ยเป็นมงคลชัย
ชัย ไหวพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลไหวส่วนเหนืออาจบนไกลลาสิงคอนไหวนารายณ์สี่กรที่ท่านเป็นใหญ่ เอ
เอ่ยที่ท่านเป็นใหญ่
ยที่ท่านเป็นใหญ่
ไหวฤาษีโค ดมลูกพระนมไว้ทั่วคุณพระฤาษีตาวัวฤาษีตาไฟ พระฤาษีไกลโกที่รุ่งโรจน์เรืองเวทไหวครูพระพิฆเนศพระพิฆไนย
เอ
เอ่
ยพระพิฆนาย
ยพระพิฆไนย
ครูพ ปัดนสวัสดครูอัด สวัสดทั้งคุณอากาศครูอัคราอักษรไทยไหวพระภูมิเจ้าที่แม่ธรณีเจ้าทางไหวแม่ยานางที่ในป่าใหญ่
เออเอยที่ในป่าใหญ่ครูปัดนสวัสดครูอัดสวัสดทั้งคุณอากาศคุณอัคราอักษรไทยไหวพระภูมิเจ้าที่แม่ธรณีเจ้าทางไหวแม่ยานางที่ในป่าใหญ่ เออเอยที่ในป่าใหญ่
นวายแม่โพศพนะแม่ธรณีแม่คงคาแม่อัคคีแม่พระพายไหวคุณมารดาที่แม่ตาปกเกตคุณครูนักเทศและทุกองค์ไป
เออเอยและทุกองค์ไปครูพักลักจำมาครูพรำครูสอนที่เชี่ยวเชิงก้อนอย่าได้ขาดหายพระองค์เทพทั้งสิ้นบนพื้นดินและแผ่นฟ้าจงเสด็จลงมา อวยพรชัย เออ อวยพรชัย
ขออัญเชิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมนะขออัญเชิญพระพรหมมาอยู่บ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์มาอยู่บ่าขวานะขออัญเชิญพระคงคามาเป็นน้ำลายนะขออัญเชิญพระพายมาเป็นลมปาก
เออเอยมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคเป็นสร้อยสังวาลขออัญเชิญพระการเป็นกล่องดวงใจนะเอ้ยช่อมะกอกเจ้าดอกลำไยเอ้ยช่อมะกอกเจ้าดอกลำไย
ลูกขออัญเชิญมาไว้ไหว มาสู่ยังโรง พิธี เอิงเอย คำว่านาคมาจากไหน แล้วเขา ทำไม เเรียกนาคปีหนึ่งเขา บวชกันมาก มีงานบวชนาคสนุกสนาน ขอเชิญพี่น้องหญิง ชายฟังพุทธนิยายเรื่องเก่า เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บวชนี้ความเศร้า สงสาร ตัดโลภลง โลกี โดยไม่ ยินดีสิ่งไหน พบ หนทาง สว่างสวัย เลืองเลือกันไป ทุกยาน พญานาคอยากได้กุศล แปลงตัวเป็นคน มากราบไหว้ พระพุทธเจ้า ก็บวชไทยพักอยู่ไม่ไกลจากท่าน
แต่เมื่อถึงตอน นอนหลับ ร่างก็กลายกลับ ไปเป็นสัตว์ พระที่บวชอยู่ รู้ชัด ว่ามีสัญชาติเดรัจฉาน จึงพากันไปบอกเล่า ให้พระพุทธเจ้าจับศึก ต้องกลับ ไปอยู่น้ำลึก ไม่มีใครนึก สงสาร
ถึงตัวเป็นสัตว์ไม่มี สิทธิ์แต่ก็ยัง มีจิตเลื่อมใส ขอฝากชื่อนาคเอาไว้ ก่อนที่จะไป จากท่าน
ที่มีชื่อเรียกนำหน้า เมื่อถึงเวลาเขาบวช เอาชื่อของนาคมาอวด ก่อนที่จะบวชลูกหลาน
จึงเรียกกันว่าบวชนาคมีชื่อติดปากมานาน
มันเป็นอย่างไงเป็นอย่างนั้นเอง
มันก็เป็นอย่างนี้ละจ้า
ต้องเป็นอย่างนี้เลย
เป็นอย่างนี้เลย
ในครั้งพุทธกาลนะครับพญานาค มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธา
จ้า
อยากที่จะบวช